เคยไหมครับ เวลาร้อนๆเหนื่อยๆ แล้วอยากคว้าขวดน้ำอัดลมขึ้นมาดื่มสักแก้ว มันทั้งซ่า ทั้งหวาน และสดชื่นในทันที แต่คุณรู้หรือไม่ว่านี่คือหนึ่งในเครื่องดื่ม ที่หมอเตือนให้หลีกเลี่ยงที่สุด วันนี้เราจะพาไปดู 10 อาหารที่คนชอบกิน แต่หมอบอกว่าควรเลี่ยง เพราะมันอาจกำลังทำร้ายร่างกายคุณแบบเงียบๆ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 กันเลยครับ อันดับที่ 10 น้ำอัดลมหรือ soft drinks น้ำอัดลมอาจเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนทั่วโลก แต่ก็เป็นหนึ่งในภัยเงียบที่ซ่อนอยู่ในชีวิตประจำวัน เพราะแทบทุกขวดเต็มไปด้วยน้ำตาลปริมาณสูงมาก บางยี่ห้อมีน้ำตาลมากกว่า 10-12 ช้อนชาใน 1 กระป๋อง ซึ่งเกินกว่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำใน 1 วันเสียอีก เมื่อเราดื่มน้ำอัดลมเข้าไป ระดับน้ำตาลในเลือดจะพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินออกมาเพื่อจัดการกับน้ำตาลส่วนเกิน หากทำซ้ำๆทุกวันจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นอกจากนี้น้ำอัดลมยังทำให้เพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วน เพราะร่างกายได้รับพลังงานส่วนเกินที่ไม่จำเป็น ทำลายฟัน เนื่องจากกรดฟอสฟอริก และน้ำตาลทำให้เคลือบฟันสึกกร่อน กระดูกพรุน เพราะกรดและคาเฟอีนบางชนิดไปลดการดูดซึมแคลเซียมในร่างกาย เสพติดได้ง่าย เนื่องจากความหวานจัดและคาเฟอีน หลายคนอาจคิดว่า น้ำอัดลมสูตรไดเอทหรือไม่มีน้ำตาลปลอดภัยกว่า แต่ความจริงคือ ยังมีสารให้ความหวานสังเคราะห์ที่อาจส่งผลต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ และมีงานวิจัยบางส่วนชี้ว่ามีความเชื่อมโยงกับโรคเมตาบอลิกในระยะยาว ถ้าคุณอยากได้ความสดชื่นแบบมีฟองซ่า ทางเลือกที่ดีกว่าคือ น้ำแร่ผสมโซดาใส่มะนาวสด หรือน้ำสมุนไพรไม่ใส่น้ำตาล ซึ่งให้ความรู้สึกสดชื่นโดยไม่ทำลายสุขภาพ ดังนั้น แม้น้ำอัดลมจะเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตที่ช่วยดับกระหายได้ทันที แต่ในมุมมองของแพทย์แล้ว มันคือระเบิดเวลาสำหรับสุขภาพ ที่ควรเลี่ยงให้ได้มากที่สุด
อันดับที่ 9 ไส้กรอกและอาหารแปรรูป ไส้กรอก เบคอน แฮม หมูยอ หรือเนื้อสัตว์แปรรูปทั้งหลาย เป็นของกินที่หลายคนคุ้นเคย และกินกันแทบทุกวัน โดยเฉพาะในอาหารเช้า ฟาสต์ฟู้ด หรืออาหารว่าง มันทั้งสะดวก หอม น่ากินและอร่อย แต่หมอกลับเตือนว่าอาหารแปรรูปเหล่านี้คือหนึ่งในสิ่งที่ควรเลี่ยงให้ได้มากที่สุด สิ่งที่ทำให้อาหารเหล่านี้อันตรายคือปริมาณโซเดียมสูงมาก ไส้กรอกหนึ่งชิ้นเล็กๆ อาจมีเกลือมากกว่าครึ่งหนึ่งของที่ร่างกายควรได้รับใน 1 วัน ซึ่งการกินเกลือมากเกินไปทำให้ความดันโลหิตสูง และเป็นปัจจัยเสี่ยงโดยตรงต่อ โรคหัวใจและโรคไต นอกจากนี้อาหารแปรรูปยังมีสารไนไตรท์และไนเตรตที่ใส่เพื่อรักษาสีและยืดอายุการเก็บ สารเหล่านี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายอาจเปลี่ยนเป็นไนโตรซามีน ซึ่งงานวิจัยหลายชิ้นยืนยันว่าเป็นสารก่อมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร โดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่ อีกจุดที่น่ากลัวคือ อาหารแปรรูปมักผ่านกระบวนการรมควัน หรือปรุงด้วยความร้อนสูงทำให้เกิดสาร PAH และ HCAs ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งเช่นเดียวกัน การกินเป็นประจำจึงเท่ากับเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว ปัญหาไม่ได้มีแค่เรื่องสารพิษ แต่ยังรวมถึงไขมันอิ่มตัวและไขมันทรานส์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งทำให้ระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี หรือ LDL เพิ่มขึ้น และทำลายสุขภาพหัวใจในระยะยาว แต่คำถามคือทำไมหลายคนถึงยังชอบกิน เหตุผลก็คือรสชาติและความสะดวก อาหารเหล่านี้มีสารปรุงแต่งกลิ่นและรสที่ถูกออกแบบมาให้กินแล้วติด จึงไม่แปลกที่เรามักอยากกินซ้ำโดยไม่รู้ตัว หมอส่วนใหญ่แนะนำว่า หากเลี่ยงได้ควรเลี่ยง แต่ถ้าจำเป็นจริง ๆ ให้จำกัดปริมาณ เช่น ไม่เกิน 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ และควรเลือกเนื้อสัตว์สดแทน เช่น ไก่ ปลา หรือหมูไม่ติดมัน ซึ่งมีคุณค่าทางอาหารมากกว่า และปลอดภัยกว่า ถ้าคุณอยากได้โปรตีนจากอาหารสะดวก ควรหันไปเลือกอาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อย เช่น ถั่วต้ม ไข่ต้ม หรือปลากระป๋องในน้ำแร่ที่ไม่ใส่เกลือมาก แทนการกินไส้กรอกหรือเบคอนเป็นประจำ สรุปแล้วไส้กรอกและอาหารแปรรูป อาจเป็นของกินง่าย อร่อย และอยู่ใกล้ตัว แต่แท้จริงแล้วซ่อนอันตรายไว้มากมาย ทั้งโซเดียมสูง ไขมันไม่ดี และสารก่อมะเร็ง การลดหรือตัดออกจากชีวิตประจำวัน จึงเป็นสิ่งที่ดีต่อสุขภาพระยะยาวอย่างแท้จริง
อันดับที่ 8 ขนมกรุบกรอบ ถ้าพูดถึงของกินเล่นที่ทุกคนคุ้นเคย ขนมกรุบกรอบอย่างมันฝรั่งทอด ข้าวเกรียบ หรือขนมถุงหลากรสต้องติดอยู่ในลิสต์แน่นอน กรอบ มัน เค็ม และอร่อยจนหยุดไม่ได้ แต่รู้ไหมครับว่านี่คือหนึ่งในอาหารที่หมอเตือนว่าไม่ควรกินบ่อยที่สุด สิ่งที่ทำให้ขนมกรุบกรอบอันตรายมีอยู่หลายข้อด้วยกัน อย่างแรกคือปริมาณโซเดียมสูง ขนมเพียงหนึ่งถุงเล็กๆ อาจมีโซเดียมเกือบครึ่งหนึ่งของปริมาณที่ร่างกายควรได้รับต่อวัน การกินโซเดียมมากเกินไปเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ และโรคไต อย่างที่สองคือไขมันไม่ดี โดยเฉพาะไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัวจากการทอดในน้ำมันซ้ำๆ ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้คอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL เพิ่มขึ้น แต่ยังลดคอเลสเตอรอลชนิดดีหรือ HDL ลงอีกด้วย ผลลัพธ์คือเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ยังมีสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่าอะคริลาไมด์ซึ่งเกิดจากการทอดหรืออบอาหารแป้งที่อุณหภูมิสูง สารนี้ได้รับการศึกษาแล้วว่ามีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งหลายชนิด
ที่น่ากลัวกว่านั้นคือการเสพติดรสเค็มจัดมันจัด และรสชาติที่ปรุงแต่งมาอย่างดีทำให้ขนมกรุบกรอบกินแล้วหยุดยาก ร่างกายจึงได้รับเกลือ ไขมัน และพลังงานส่วนเกินในปริมาณมากโดยไม่รู้ตัว หมอจึงมักแนะนำให้เลี่ยง หรือถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ควรกินให้น้อยที่สุด และหาทางเลือกที่ดีกว่า เช่น มันฝรั่งอบแทนการทอด ถั่วอบไม่เค็ม ข้าวโพดคั่วแบบไม่ใส่เนยและน้ำตาล หรือผักผลไม้สดที่ให้ความกรอบตามธรรมชาติ แม้ขนมกรุบกรอบจะสะดวกหาซื้อง่ายและอร่อย แต่เมื่อมองลึกไปถึงผลเสียต่อสุขภาพแล้ว มันคือกับดักเงียบที่บั่นทอนสุขภาพแบบสะสม และทำให้เราเสี่ยงโรคเรื้อรังโดยไม่รู้ตัว ดังนั้น หากคุณอยากมีสุขภาพดีในระยะยาว การตัดหรืออย่างน้อยที่สุดคือการลดขนมถุงให้น้อยที่สุด ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด
อันดับที่ 7 ของทอดน้ำมันซ้ำ กลิ่นหอมกรุ่นของไก่ทอด มันฝรั่งทอดหรือกล้วยแขกที่เพิ่งยกออกมาจากกระทะน้ำมันร้อนๆ เรียกน้ำลายให้หลายคนได้เสมอ ของทอดเป็นอาหารที่ทั้งกรอบ มัน และกินเพลิน แต่สิ่งที่หมอเตือนหนักๆ คือ ของทอดที่ใช้น้ำมันซ้ำ ซึ่งพบได้ทั่วไปทั้งแลร้านริมทางและบางร้านอาหารที่ต้องการลดต้นทุน สิ่งที่อันตรายที่สุดคือ น้ำมันที่ถูกนำมาทอดซ้ำหลายครั้ง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมี จนกลายเป็นสารที่เรียกว่าไขมันทรานส์หรือว่า trans fat แล้วก็กรดไขมันอิสระ ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี แล้วก็ลดคอเลสเตอรอลดี ส่งผลโดยตรงต่อการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ไม่เพียงเท่านั้น กระบวนการให้ความร้อนซ้ำยังทำให้น้ำมันเกิดสารพิษชื่อว่าอะคริลาไมด์และ polar compound ซึ่งได้รับการศึกษาว่ามีความเชื่อมโยงกับการเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ นอกจากนี้ อาหารทอดยังมีพลังงานสูงและย่อยยาก การกินบ่อยๆ จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นง่าย เสี่ยงโรคอ้วน และเป็นภาระต่อระบบย่อยอาหาร รวมถึงตับและตับอ่อน แต่คำถามคือทำไมคนถึงยังชอบของทอดคำตอบง่ายๆ คือ ความกรอบและรสชาติ อาหารทอดให้ความรู้สึกอร่อยและอิ่มนาน จึงเป็นที่นิยมทั่วโลก แต่เบื้องหลังความอร่อยนั้นคือ อันตรายที่สะสมเงียบๆในร่างกาย หมอแนะนำว่าหากอยากกินของทอดจริง ๆ ควรเลือกวิธีการทอดที่ใช้น้ำมันใหม่ และไม่ใช้น้ำมันซ้ำและพยายามกินให้น้อยครั้งที่สุด หรือหาทางเลือกที่ดีกว่า เช่น อบหรือนึ่งแทนการทอด ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันหรือว่า air fryer เลือกน้ำมันที่ทนความร้อนสูง เช่น น้ำมันรำข้าวหรือมันคาโนล่า แม้ของทอดจะเป็นอาหารที่หลายคนห้ามใจไม่ได้ แต่เมื่อมองลึกถึงผลเสียแล้ว ของทอดน้ำมันซ้ำถือเป็นระเบิดเวลาสำหรับสุขภาพที่ควรหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุด
อันดับที่ 6 ขนมปังขาวและแป้งขัดสี สำหรับใครที่รีบในตอนเช้า มื้อเช้าด่วนๆ อย่างขนมปังแผ่นกับกาแฟ หรือเบเกอรี่อุ่นร้อนจากร้านสะดวกซื้อ คงเป็นตัวเลือกที่ง่ายและรวดเร็ว แต่หมอกลับเตือนว่า ขนมปังขาวและอาหารที่ทำจากแป้งขัดสี คือหนึ่งในอาหารที่ควรเลี่ยงให้ได้มากที่สุด เหตุผลก็คือ ขนมปังขาวและแป้งขัดสีถูกลอกเอาเยื่อหุ้มเมล็ด และจมูกข้าวออกไปทำให้สูญเสียไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุสำคัญ เหลือแต่คาร์โบไฮเดรตที่ย่อยง่าย เมื่อกินเข้าไปแล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็วทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และตกลงอย่างรวดเร็วเช่นกัน ผลลัพธ์ก็คือ คุณจะรู้สึกหิวบ่อยขึ้น อยากกินจุบจิบ และนำไปสู่การกินพลังงานเกินโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดโรคอ้วน และเบาหวานชนิดที่ 2 ไม่เพียงเท่านั้น การกินคาร์โบไฮเดรตขัดสีบ่อยๆ ยังทำให้ระดับอินซูลินในร่างกายแกว่งอยู่ตลอดเวลา จนร่างกายอาจเข้าสู่ภาวะดื้ออินซูลิน ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของโรคเรื้อรังต่างๆ ในด้านโภชนาการ ขนมปังขาวแทบไม่เหลือคุณค่าที่แท้จริง เมื่อเทียบกับธัญพืชเต็มเมล็ด มันให้แค่พลังงาน แต่ขาดไฟเบอร์ วิตามิน B และแร่ธาตุเช่นแมกนีเซียมและสังกะสี ที่จำเป็นต่อการทำงานของร่างกาย หมอจึงแนะนำว่า หากอยากกินขนมปังหรืออาหารจำพวกเส้น ควรเลือกขนมปังโฮลวีตข้าวกล้อง หรือธัญพืชเต็มเมล็ด ซึ่งมีไฟเบอร์สูงกว่า ย่อยช้ากว่า ทำให้อิ่มนาน และช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่มากกว่า นอกจากนี้ยังสามารถเสริมคุณค่าด้วยการเลือกท็อปปิ้งที่ดีต่อสุขภาพ เช่น อะโวคาโด ไข่ต้ม หรือผักสด แทนการทาเนย น้ำตาล หรือแยมหวานจัด สรุปแล้ว ขนมปังขาวและแป้งขัดสีอาจสะดวกและอร่อย แต่ในระยะยาวมันคือพลังงานเปล่า ที่เพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วน เบาหวาน และโรคหัวใจ การหันไปเลือกธัญพืชเต็มเมล็ดจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ากว่าสำหรับสุขภาพของคุณ
อันดับที่ 5 ชานมไข่มุก Bubble Milk Tea เครื่องดื่มยอดฮิตที่กลายเป็นกระแสไปทั่วโลก อย่างชานมไข่มุก หรือ Bubble Tea เป็นสิ่งที่หลายคนติดใจ ทั้งรสชาติหวานมัน กลิ่นหอมของชา และความหนึบหนับของไข่มุกที่เคี้ยวเพลิน แต่ในมุมมองของแพทย์แล้ว นี่คือหนึ่งในเครื่องดื่มที่ควรเลี่ยง หรือลดให้มากที่สุด เหตุผลแรกคือ ปริมาณน้ำตาลสูงเกินมาตรฐาน แก้วชานมไข่มุกขนาดกลาง1แก้ว อาจมีน้ำตาลมากกว่า 10-15 ช้อนชา ซึ่งเกินกว่าที่องค์การอนามัยโลกแนะนำสำหรับการบริโภคต่อวัน น้ำตาลในปริมาณมหาศาลนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ตับต้องทำงานหนัก และหากกินเป็นประจำย่อมเพิ่มความเสี่ยงโรคอ้วน เบาหวาน และโรคหัวใจ
ต่อมาคือ ครีมเทียมและไขมันทรานส์ หลายร้านใช้ครีมเทียมแทนนมสดเพื่อความมันและต้นทุนต่ำ ซึ่งครีมเทียมเต็มไปด้วยไขมันทรานส์ที่เป็นอันตรายต่อหลอดเลือดทำให้คอเลสเตอรอลไม่ดี หรือ LDL เพิ่มขึ้น และคอเลสเตอรอลดี หรือ HDL ลดลง เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ ส่วนไข่มุกที่ทำจากแป้งมันสำปะหลัง แม้จะเคี้ยวเพลิน แต่จริง ๆ แล้วแทบไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ เป็นเพียงคาร์โบไฮเดรตล้วนๆ ให้พลังงานสูง แต่ไร้ไฟเบอร์และวิตามิน อีกทั้งยังมักถูกเคี่ยวในน้ำเชื่อมเข้มข้นทำให้แคลอรี่ของทั้งแก้ว พุ่งสูงเกิน 300 ถึง 500 กิโลแคลอรี่ ซึ่งเทียบเท่าการกินอาหารหนึ่งมื้อเลยทีเดียว นอกจากนี้ ชานมไข่มุกยังมีคาเฟอีนจากใบชา แม้ในปริมาณที่พอเหมาะอาจช่วยให้ตื่นตัว แต่ถ้าดื่มมากเกินไป โดยเฉพาะตอนเย็นหรือกลางคืน ก็ทำให้นอนไม่หลับ หัวใจเต้นเร็ว และอาจเกิดภาวะใจสั่นในบางคน หมอหลายท่านจึงแนะนำว่าหากจะดื่มจริง ๆ ควรสั่งหวานน้อย ใช้นมสดแทนครีมเทียม และลดปริมาณไข่มุก หรือเลือกใช้ท็อปปิ้งอื่นที่แคลอรี่ต่ำกว่า เช่น วุ้นมะพร้าวหรือเจลลี่ผลไม้ แต่ถ้าให้ดีที่สุดก็คือดื่มนานๆ ครั้ง ไม่ใช่ทุกวัน ชานมไข่มุกอาจเป็นเครื่องดื่มที่มอบความสุขชั่วขณะ แต่เมื่อมองถึงผลเสียต่อสุขภาพแล้ว มันคือระเบิดหวานที่อาจทำให้คุณเจ็บป่วยในอนาคต โดยไม่รู้ตัว
อันดับที่ 4 ฟาสต์ฟู้ดหรืออาหารจานด่วน เช่นเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายส์ พิซซ่า ไก่ทอด หรือแซนด์วิช เป็นอาหารที่เข้าถึงง่าย รวดเร็ว และถูกใจคนทั่วโลก โดยเฉพาะในสังคมที่เร่งรีบ แต่ในสายตาของแพทย์แล้ว ฟาสต์ฟู้ดถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ควรเลี่ยงมากที่สุด เพราะแฝงไปด้วยอันตรายที่บั่นทอนสุขภาพแบบเงียบๆ สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งมักเกิดจากการทอดในน้ำมันซ้ำ และการใช้วัตถุดิบราคาถูกที่มีคุณภาพต่ำ ไขมันเหล่านี้เพิ่มระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี หรือ LDL และลดคอเลสเตอรอลดี หรือ HDL ทำให้เสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอย่างมาก อีกปัญหาหนึ่งคือ โซเดียมสูงเกินมาตรฐาน อาหารจานด่วนแทบทุกชนิด เช่นเบอร์เกอร์หรือพิซซ่า1ชิ้น อาจมีโซเดียมสูงกว่าครึ่งหนึ่งของที่ควรได้รับใน 1 วัน การกินบ่อยๆ จะทำให้เกิดความดันโลหิตสูง โรคไต และโรคหัวใจตามมา นอกจากนี้ฟาสต์ฟู้ดยังเต็มไปด้วยแคลอรี่ส่วนเกิน จากคาร์โบไฮเดรตขัดสี เช่นขนมปังขาว แป้งพิซซ่า หรือมันฝรั่งทอด ซึ่งย่อยง่าย และทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ส่งผลให้ร่างกายสะสมไขมันมากขึ้น และนำไปสู่โรคอ้วนและเบาหวาน ยังมีอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ฟาสต์ฟู้ดอันตรายคือ สารปรุงรสและสารกันบูดที่ถูกเติมเข้าไป เพื่อให้อาหารอร่อยและเก็บได้นาน แต่สารเหล่านี้เมื่อสะสมในร่างกายมากๆ อาจมีผลต่อการทำงานของตับและไต สิ่งที่อันตรายไม่แพ้กันคือ ความเคยชิน เพราะฟาสต์ฟู้ดถูกออกแบบมาให้กินง่าย รสชาติจัดจ้านและราคาไม่แพง จึงทำให้หลายคนกินบ่อยจนกลายเป็นนิสัยโดยไม่รู้ตัว หมอแนะนำว่าหากจำเป็นต้องกินฟาสต์ฟู้ดจริง ๆ ควรจำกัดปริมาณ เช่น เดือนละครั้งหรือ2ครั้ง และควรเลือกเมนูที่เบากว่า เช่นสลัด แต่ต้องระวังน้ำสลัดที่ไขมันสูง หรือเลือกไก่ย่างแทนไก่ทอด รวมถึงควรดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำอัดลม ที่มักมาคู่กัน สรุปแล้วฟาสต์ฟู้ดอาจจะสะดวก อร่อย และตอบโจทย์ชีวิตเร่งรีบ แต่ในมุมมองสุขภาพแล้ว มันคือกับดักเงียบที่ทำให้เกิดโรคเรื้อรังโดยไม่รู้ตัว การลด ละ หรือเลี่ยงให้ได้มากที่สุด คือทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพระยะยาวครับ
อันดับที่ 3 เนื้อสัตว์ย่างไม่เกรียมและเนื้อแปรรูป สำหรับใครที่ชื่นชอบบาร์บีคิว หมูกระทะหรือปิ้งย่าง นี่อาจเป็นข่าวร้ายที่ไม่อยากได้ยิน เพราะหมอบอกชัดเจนว่า การกินเนื้อสัตว์ที่ย่างจนไม่เกรียม และเนื้อสัตว์แปรรูป เช่น เบคอน แฮม ไส้กรอก ถือเป็นหนึ่งในอาหารที่ควรเลี่ยงมากที่สุด สิ่งที่น่ากลัวของการย่างหรือปิ้งเนื้อสัตว์จนไหม้คือการเกิดสารพิษชื่อว่า HCA หรือ Heterocyclic Amine และ PAH หรือ Polycyclic Aromatic Hydrocarbon สารเหล่านี้เกิดจากการที่ไขมันจากเนื้อหยดลงไปบนถ่านหรือความร้อนสูงๆทำให้เกิดควันลอยกลับขึ้นมาเกาะกับเนื้อ สารทั้งสองชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสารก่อมะเร็งที่สัมพันธ์กับมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งตับอ่อน นอกจากนั้นเนื้อสัตว์แปรรูปอย่างไส้กรอก เบคอน หรือแฮม ยังเต็มไปด้วยสารไนไตรท์และไนเตรต ซึ่งถูกเติมลงไปเพื่อให้เนื้อมีสีสวยและเก็บได้นาน แต่เมื่อเข้าสู่ร่างกาย สารเหล่านี้อาจเปลี่ยนเป็นไนโตรซามีนที่มีฤทธิ์ก่อมะเร็งเช่นเดียวกัน ไม่เพียงเท่านั้น เนื้อสัตว์แปรรูปยังมีโซเดียมสูง ไขมันอิ่มตัว และไขมันทรานส์ที่ส่งผลเสียต่อหัวใจและหลอดเลือด เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจในระยะยาว หลายคนอาจบอกว่าก็ปิ้งย่างอะไรนี่นา จะเลิกกินได้ยังไง หมอเองก็เข้าใจครับ แต่อย่างน้อยควรมีวิธีลดความเสี่ยง เช่น หลีกเลี่ยงการย่างจนเนื้อไม่เกรียม เลือกใช้ไฟกลางแทนไฟแรง ใช้วิธีหมักเนื้อด้วยสมุนไพร เช่น ขิง กระเทียม หรือน้ำมะนาว ซึ่งมีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการเกิด HCA และ PAH กินคู่กับผักสดหรือผลไม้ที่มีกากใยและสารต้านอนุมูลอิสระ เพื่อช่วยลดการดูดซึมสารพิษ ลดการกินเนื้อสัตว์แปรรูปให้น้อยที่สุด เลือกเนื้อสดหรือปลาแทน ถึงแม้ว่าเนื้อย่างและเนื้อแปรรูปจะเป็นของโปรดของใครหลายคน แต่เมื่อมองในแง่สุขภาพแล้ว มันคือศัตรูเงียบที่อาจก่อโรคร้ายแรงในอนาคตได้ การปรับพฤติกรรมการกินจึงเป็นสิ่งที่คุ้มค่าต่อสุขภาพระยะยาว
อันดับที่ 2 ขนมหวานและเบเกอรี่ กลิ่นหอมของขนมปังอบใหม่ๆ คัพเค้กสีสันสดใส
เค้กเนื้อนุ่มเนียนละลายในปาก หรือโดนัทโรยน้ำตาล เชื่อว่าหลายคนอดใจไม่ไหวที่จะซื้อกลับบ้าน หรือหยิบมากินคู่กับกาแฟสักแก้ว แต่ในมุมมองของหมอแล้ว ขนมหวานและเบเกอรี่คือหนึ่งในอาหารที่ควรเลี่ยงที่สุด หากคุณอยากมีสุขภาพดี เหตุผลหลักก็คือ ปริมาณน้ำตาลและไขมันสูงเกินไป ขนมเหล่านี้มักมีน้ำตาลมากถึง 5-10 ช้อนชาในชิ้นเดียว เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินออกมามากเพื่อลดน้ำตาล หากกินซ้ำๆทุกวัน จะเกิดภาวะดื้ออินซูลิน และเพิ่มความเสี่ยงโรคเบาหวานชนิดที่ 2 นอกจากนี้ ไขมันที่ใช้ในการทำเบเกอรี่ เช่น เนยเทียม มาการีน หรือน้ำมันพืชที่ผ่านกระบวนการบางชนิด ยังเต็มไปด้วยไขมันทรานส์และไขมันอิ่มตัว ซึ่งเป็นตัวการทำให้ระดับคอเลสเตอรอลไม่ดี หรือ LDL สูงขึ้น และลดคอเลสเตอรอลดี หรือ HDL ส่งผลเสียต่อหัวใจและหลอดเลือดโดยตรง อีกจุดที่ทำให้ขนมหวานอันตรายคือ แป้งขัดสีที่ใช้เป็นส่วนผสมหลัก เช่น แป้งสาลีขัดขาว ซึ่งถูกย่อยและดูดซึมเร็ว ทำให้ระดับน้ำตาลขึ้นลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้หิวบ่อย กินเกิน และน้ำหนักขึ้นง่าย ไม่เพียงเท่านั้น ขนมหวานและเบเกอรี่ยังเป็นพลังงานเปล่า หรือ empty calories คือให้พลังงานสูง แต่แทบไม่มีสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ขาดไฟเบอร์ วิตามิน และแร่ธาตุสำคัญ หลายงานวิจัยยังชี้ว่า การกินน้ำตาลมากเกินไปทำให้เกิดการอักเสบในระดับเซลล์ ซึ่งเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรังหลายชนิด เช่น โรคหัวใจ มะเร็ง และโรคอัลไซเมอร์ คำถามคือ แล้วเราจะทำยังไงถ้าอยากกินขนมหวานอยู่ดี หมอแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเลิกขาด แต่ควรจำกัดปริมาณและความถี่ เช่น เลิกกินเฉพาะในโอกาสพิเศษ ลดการใส่น้ำตาลลง หรือเลือกเบเกอรี่ที่ทำจากแป้งโฮลวีตใช้น้ำตาลน้อย และใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพแทน นอกจากนี้ยังสามารถหันไปหาของหวานธรรมชาติแทนได้ เช่น ผลไม้สด โยเกิร์ตไม่หวาน หรือธัญพืชอบกรอบแบบไม่ปรุงแต่ง ซึ่งให้ความหวานแบบพอดี และมีสารอาหารที่ดีกว่า ขนมหวานและเบเกอรี่อาจเป็นของโปรดที่มอบความสุขชั่วคราว แต่เมื่อมองในระยะยาว มันคือตัวการทำลายสุขภาพที่ควรลดให้น้อยที่สุด
อันดับที่ 1 เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในหลายวัฒนธรรม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มักถูกเชื่อมโยงกับการสังสรรค์ งานเลี้ยง หรือการผ่อนคลายหลังวันทำงานที่เหน็ดเหนื่อย เบียร์เย็นๆสักแก้ว ไวน์แดงกับอาหารค่ำ หรือวิสกี้บนก้อนน้ำแข็ง ดูเหมือนจะช่วยสร้างบรรยากาศ แต่ในมุมมองทางการแพทย์แล้ว เครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือสิ่งที่หมอเตือนหนักที่สุด ให้อยู่ห่างให้มากที่สุด
สิ่งที่อันตรายอันดับแรกคือ ผลกระทบต่อสมอง แอลกอฮอล์เป็นสารกดประสาท เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะไปลดการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางทำให้การตัดสินใจช้าลง สมาธิลดลง และการควบคุมตัวเองแย่ลง หากดื่มต่อเนื่องเป็นประจำ สมองอาจเกิดการเสื่อมถาวร ความจำสั้น และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมในอนาคต ต่อมาคือ ความสามารถต่อตับ ตับเป็นอวัยวะหลักที่ทำหน้าที่ขจัดพิษออกจากร่างกาย เมื่อได้รับแอลกอฮอล์มากเกินไปเป็นเวลานาน จะนำไปสู่โรคตับแข็ง หรือไขมันพอกตับจากแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตของคนทั่วโลกนับล้านรายต่อปี แอลกอฮอล์ยังเชื่อมโยงกับโรคมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งตับ มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ เนื่องจากสารอะซิตัลดีไฮด์ที่เกิดขึ้นระหว่างการสลายแอลกอฮอล์ในร่างกายเป็นสารก่อมะเร็งโดยตรง ไม่เพียงเท่านั้น การดื่มแอลกอฮอล์ยังส่งผลเสียต่อหัวใจและหลอดเลือด ทำให้ความดันโลหิตสูง หัวใจเต้นผิดจังหวะ และเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองอีกด้วย ผลกระทบอีกหนึ่งที่หลายคนอาจละเลยคือสุขภาพจิต การดื่มอาจดูเหมือนช่วยผ่อนคลาย แต่ในความเป็นจริงแล้ว แอลกอฮอล์เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะซึมเศร้า และความวิตกกังวลในระยะยาว บางรายถึงขั้นพัฒนาไปสู่การพึ่งพาและติดสุรา ซึ่งทำลายทั้งร่างกาย ความสัมพันธ์ และการทำงาน หมอหลายท่านยอมรับว่าการดื่มปริมาณเล็กน้อย เช่น ไวน์แดงวันละแก้ว อาจมีประโยชน์ต่อหัวใจบ้าง แต่ในภาพรวมแล้ว ความเสี่ยงจากการดื่มยังมากกว่าประโยชน์ที่ได้อย่างมหาศาล ดังนั้นคำแนะนำที่ดีที่สุดคือ เลี่ยงการดื่มให้ได้มากที่สุด หากเลี่ยงไม่ได้จริง ๆ ควรดื่มให้น้อยที่สุดและไม่บ่อยเกินไป พร้อมทั้งดูแลร่างกายด้วยอาหารดีๆ และการออกกำลังกาย และนี่ก็คือ 10 อาหารที่คนชอบกิน แต่หมอบอกว่าควรเลี่ยง ตั้งแต่น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ ฟาสต์ฟู้ด ไปจนถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อร่อยก็จริง แต่ถ้ากินบ่อยๆ ก็เหมือนเพิ่มภาระให้ร่างกายโดยไม่รู้ตัว ถ้าคุณอยากมีสุขภาพที่ดีขึ้น ลองเริ่มต้นด้วยการค่อยๆ ลดอาหารเหล่านี้ลง แล้วแทนที่ด้วยอาหารสดใหม่ที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากกว่า ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Top World ของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสาระน่ารู้ และการจัดอันดับที่ทั้งสนุกและมีประโยชน์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป